And I can't wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
เอานะครับผมโอเคตอนนี้ในเกมของ Minecraft นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ของ Badlion นะฮะเซิร์ฟที่ผมไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ผมจะมาลองโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนนะมึงโอ้โหมึงแอบ sniper ไว้ละโอเคผมเจอเขาละ นะฮะตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของหนึ่งในการ11 SG นะครับ ใน Badlion นะฮะ โอเคตอนนี้ผมเจอคนคนหนึ่งเขากำลังไล่ตามผมอยู่นะฮะ โอ้แน่นอนว่าผมจะไม่ สู้แบบวิธีแบบ epic เกิน โอเคฮะ โอเคผมจะลองใหม่อีกรอบนึง นะฮะก็ยังเจอเจ้ากระบองเพชรตัวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีตังค์น้องๆเนี่ย กินทำไมกินทำไมเพื่อนโอ้โหมึงจะจุดกินแล้วจุดไฟใส่กูอ่ะโอ้เพื่อนมึงจะเถื่อนมาแล้วนะ โอเค ว้าว นะครับผม หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเจ้า Badlion มานานเพราะว่าเนื่องจากว่าผมโดนแบนใน Badlion นะฮะอันนี้มันก็จะแบบว่า come back to Badlion แล้วโอ้โหแบบสุดยอดไปเลยนะฮะมันแบบคือผมไม่ได้เล่น Badlion มานานมากแล้วนะเท่าที่ผมจำได้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมแทบจะจำไม่ได้แล้วเนาะ ผมเคยเล่นเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Badlion ว้าว โอเค นะฮะคือตอนนี้ตรงที่แบบว่าผมไม่สามารถไปเล่นอย่างอื่นได้นะนอกจากไอ้ตรง SG นี้นะครับเนื่องจากว่า ผมไอ้นั่นถูกโอ้ ใจเย็นสิเพื่อน ว้าว calm down calm down calm down man มึงยิงมันก็ยังยิงวืดโอ้ยชิบหายไฮเก้า ว้าว เนื่องจากว่าไอ้ตรงไอ้เจ้าดาบเพชรผมหมดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปทดลองกับ Badlion มากเลยนะครับผมก็เลยเล่นไปสะเพลินแบบดาบเพชรหมดเลยอะไรน้องนี้นะครับโอ้ Hey guys มึงใจเย็นสิโอ้โหมึง จะเถื่อนไปแล้วนะ โอ้โหมึงจะโอ้โหมึงจะโอ้โหมึงเถื่อนไปแล้ว โอ้โหโอ้โหมึง block hit อย่างเดียวเลยโอ้โห โอ้โหมึงจะโหดไปแล้ว นะฮะมึง block hit กู โอ้ block hit กูอย่างเดียวเลยมึงจะเอาไงนะ นะครับโอเค นะฮะว้าว โอ้ come on friend โอ้เฮ้ยเฮ้ยมึงโอ้โหมึงตีอะไรเนี่ยมึงเปิดคิวร่าหรือเปล่าหรือว่าผม lag ผมไม่น่าจะ lag นะมันน่า มึงเปิดคิวร่าเนี่ยโอ้มันจะเถื่อนไปแล้ว โอเคนะครับ คือ โอ้ นะฮะ บางทีคือการ โอ้โบโบ ที่ผมมาเล่นเซิร์ฟอย่างนี้เพราะว่าผมอยากจะแบบฝึกตอนที่ผมจะไปเล่น SG เซิร์ฟเวอร์เกมอะไรพวกนี้นะฮะความจริงคือเซิร์ฟนี้มันสามารถฝึกเซิร์ฟเวอร์เกมได้นะผมได้สาย SG นะคือจะเป็นแบบ ปกติสาย SG มันจะมีเป็นพวกอุปกรณ์ SG ขั้นพื้นฐานนะครับผมถือว่าคนส่วนใหญ่เขาจะมีกันอย่างเงี้ยนะฮะ ครับถ้าเกิดผมไปเล่น SG อะไรทำนองเนี้ยเขาจะมีแบบอันอย่างงี้นะครับผม เขาก็เลยผมก็เลยเรียกมันว่าสาย SG พื้นฐานนะฮะ โอเคมันจะปาเบ็ดให้เรียกกูหมดตัวใช่ไหมเพื่อน มันจะเถื่อนไปแล้วนะ โอเคฮะ เลยผมก็ยังไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวผมก็ตีเขาไปได้หลายฮิตอยู่ นะฮะ โอ้มึงจะ high ground กูเหรอเพื่อนฮะ ไอ้ล็อตแฮก มึง โอ้โหมึงนี่ล็อตสมชื่อโอ้ยล็อตมาก นะครับผม คือบางทีพวกนี้มันก็มึง high ground กูอีกแล้วเหรอฮะเพื่อนโอ้โห high ground ครั้งนี้กูไม่ไหวฮะต้องเพ่น เลย โอเค ซึ่งหน้าเลยดิมึงไม่ต้องมา flint and ตรง steel อะไรอย่าหนีสิเพื่อน โอ้ ไอหอยนี่มึง โคตรเกลียด นะฮะมึงกับหยุดหนีสิแล้วก็มาสู้กับกูตัวต่อตัวเป็นไหม แล้วมันผมอยากพูดกับมันมากเลยนะครับผมโอเคนะฮะโว้ โว้โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้แม่งอันนี้ก็เถื่อนเกินโอ้โห flint and steel โอเค ยิงไปกูยิงไม่ยิงกูไม่ยิงกลับนะโอ้ นะครับผม ว้าว แล้วเป็นการที่แบบมาแตะเซิร์ฟ Badlion แบบนานๆทีจะมาแตะสักรอบหนึ่งแบบโอ้ไม่ได้แตะมานานนี่คือซื้อ ID แท้มาใหม่นะฮะ คือแบบมันมีเว็บขาย ID แท้ที่แบบราคาคุณภาพอย่างดี อยู่นะฮะโอ้โหมันนี่แม่ง ลูกที่ทุกอย่างป้องกันได้ทุกอย่างเลยเหรอฮะฮะเพื่อน ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะฮะโอเค นะครับ โว้ นะผมว่าตรง นี้มันน่าจะแทบจะไม่เหลือคนแล้วนะครับ โว้ใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้ First try Saturday โอ้ โอ้ นะฮะ อันนี้ตรงนี้คือ TDM นี่คืออะไรเนี่ยทีม Deathmatch นะ ผมก็อันแรงเหมือนเดิมเลยเนาะ คือมันจะมีหลายสายนะมันจะเป็นแบบจะมีสาย Skywall ด้วย Skywall นี่คือต้องใช้แบบต่อบล็อกเหมือน Hypixel แหละฮะ ชุดเกราะนี่ก็แบบเป็นเกราะเพชรผสมเกราะเหล็กนะฮะ ก็คล้ายๆ Hypixel แหละไอ้นี่ก็มึงก็โหมึง แบบโอ้มึงใช้ flint steel หมดเลยเหรอ เห็นไหมเพื่อนเย็นไว้ โอ้ยชิด โอเค ว้าว นะครับ โอเคฮะ คือผมมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมไม่ถนัด flint and steel มากๆเลยนะครับนะ ถ้าเกิดใครบอกว่า flint and steel พี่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  flint and steel เลยนะครับคือผมอยากจะบอกว่าผมไม่ถนัด flint and steel อย่างแรงนะฮะส่วนไอ้พวกที่ถนัดก็ใช้กันไปเถอะโอ้โหมึงโอ้โหมึงตีกูอย่างนี้ โอ้โหมึงตีกู combo อย่างนี้มึงฆ่ากูให้ตายเลยนะ please โอ้โห โอ้ไม่นะ โอเคตัวเดิมอีกแล้วครับ มาครั้งนี้กูมาล้างแค้น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โหตีอย่างนี้นี่มึงอยากให้กู ชีวิตรอดเลยเถอะ โอเคไปรุด โอเคโอ้ ที่มึงจะโหดไปไหน นะฮะหวังว่าคงไม่เจอตัวเดิมนะ โอเค นะครับไม่ใช่ตัวเดิมนะฮะ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะโอเค บางที Apple ทองบางทีแบบมันจะไอ้พวกอย่างนี้มันจะแบบบอกวิธีการใช้ได้แบบ ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับเช่นคนนี้เขาจะกินแอปเปิลทองก่อนนะฮะ ซึ่งแบบบางคนก็ทำได้นะฮะ เพราะว่าตอนที่แข่งแล้วก็คงแบบจะไม่ได้กินอีกแล้วนะครับเพราะว่า มันจะไม่มีเวลาที่จะให้เราไปเพิ่มเลือดนะยกเว้นศัตรูเขาก็จะ กินแอปเปิลทองพร้อมๆกับเราด้วยนะครับโอเค ว้าว โอ้ โอ้มึง B-boy ปะเนี่ย B-boy QG โอ้ stop stop the arrow please กูขอร้องละเด็กเอ้า ชุดเป็นซีฟินชุด flint and steel ใส่ตัวเอง เออดิขอบคุณมากที่ฉลาดนะ บันดี้บอย อย่างเงี้ย โอ้โห โอเค โอเคฮะฟู เขาบอกเลยนะว่าไอ้ตรงนี้มัน โอ้มีนั่นด้วยมี famous ด้วยครับ famous ก็คือ 30,000 subscribe ขึ้นไปนะฮะจะได้ famous สำหรับอย่างผมหรือว่าแบบคนอื่นๆไปในผมเองก็น่าจะได้แค่ YouTube ไปก่อนนะครับที่ famous ที่ 30,000 หรือ 15,000 นะ เออไม่ 15,000 ก็ 30,000 นี่แหละผมจำไม่ค่อยได้ นะครับผมแต่ YouTube นี่ 3,000 นะฮะ 3,000 แล้วก็วิวต่อคลิปก็ 300 แล้วก็มีเจ้าคลิปในเซิร์ฟเวอร์ของ Badlion นี่อยู่ประมาณ 5 คลิปนะฮะ เดี๋ยวจะได้เป็น ยูทูบเบอร์ นะครับของเซิร์ฟนี้นะฮะ จะเป็นยูทูบเบอร์ที่เซิร์ฟนี้นี่คือได้ง่ายพอสมควรนะแต่ว่าเพราะว่ามันมียศอื่นด้วยแบบยศ famous เออยศ ไอ้เจ้ายศ famous ยศFamous บวกเออ famous บวก โอ้อยู่ในซื้อใส่ตัวเองเพื่ออะไรเพื่อน ครับเพื่ออะไรฮะ เพื่ออะไรฮะโอเค นะครับ โอ้ มันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับผม โอเคฮะที่เพราะว่าผมจะไปข้างหน้า โอ้ยกระบองเพชรนี่อีกแล้วล่ะ Hi guys, want some fight? Want some fight, man? Get this to the fair fight ดีกว่านะเพื่อน โอ้นี่ก็เล่นยังเนาะ ไอ้ ฟินสตีลไม่ก็ไอ้เบ็ดเนี่ยเล่นยัง มึงดูเน็ตคนไทยหน่อยแล้วมันก็ค่อยมาเล่นกับเน็ตคนไทยไหมล่ะเพื่อน โอ้ เน็ตคนไทยนี่ก็แบบดีเกินไปนะฮะ มันแบบ มันคืออะไรที่ epic เกินไปแล้วนะฮะ โอเค ผมไม่เอาสกายวอลสกายวอลมันยากเกิน นะครับผม โอเค มันมี USC ด้วยนะฮะ USC ของ ใน map ของ USC นี่มันก็จะเป็นแบบ ทับ duel ได้แบบวะ ผมขอลองดูหน่อยฮะบูดิว โอ้โห หวังว่าเขาคงจะไม่ทับเฮลเอา เคลียร์ไม่ทันแล้ว โอเคฮะ ตอนนี้มี USC นะครับผมเป็นคนเดิมนะที่ไวปูดนะฮะ โอ้ โอ้ เพื่อนใจเย็น ใจเย็นสิเพื่อน โอเค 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 มัน นั่นก่อนเลย โอเคดุด ฮบ ฮึ โอ้